แกงหนอคั่วหนอแกงหนอคั่วหนอยำเต้า <laughs> วันนี้จะมาทำคั่วหนอหรือผัดหนอนั่นเองค่ะไม่ได้มาทำอย่างอื่นเลยค่ะร้องเพลงเฉยๆเนี่ยค่ะการคั่วก็คือผัดให้มันแห้งๆใช่ไหมคะแต่ถ้าผัดก็คือไม่ต้องแห้งนั่นเองค่ะ <laughs> ง่ายๆนะคะก็เริ่มจากการเอาหน่อไม้สุกเนี่ยแหละค่ะมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ละค่ะแล้วก็กระเทียมสับหยาบไข่อีกสองฟองแค่นั้นเองจ้ะใครมีหมูสับก็เอาหมูสับใส่ไปได้นะคะแต่วันนี้พี่อุ๋ยขอใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยละค่ะง่ายๆสไตล์พี่อุ๋ยไงล่ะคะมาจ้ามาจ้ามาผัดกันเลย วัตถุดิบก็พร้อมแล้วลีลาอะไรคะมาจ้าตั้งกระทะเปิดแก๊สใส่น้ำมันเหมือนเดิมเลยจ้าทุกคนมาค่ะมาค่ะเทน้ำมันใส่ลงไปค่ะอย่าเยอะนะคะเดี๋ยวมันจะเยิ้มเกินค่ะหิวแล้วจ้าเดี๋ยวไม่ทันเวลาถ้าคั่วนี่มันจะนานนะคะกว่ามันจะแห้งค่ะวันนี้ขอแค่ผัดก็พอค่ะใส่กระเทียมลงไปเหมือนเดิมค่ะพื้นฐานของการผัดก็คือใส่น้ำมันใส่กระเทียมผัดกระเทียมให้หอมๆนะคะเนี่ยค่ะพอกลิ่นหอมขึ้นสีของกระเทียมเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปสองฟองค่ะในที่นี้ก็คือไข่ไก่นะคะไม่ใช่ไข่อย่างอื่น
Wow.
<laughs> อย่าคิดมาก <laughs> ไปไกลแล้วพี่อุ๋ยกลับมากลับมาค่ะค่ะตอกไข่ลงไปก็รีบคนไข่ลงไปเรื่อยๆอย่าให้มันสุกนะคะแล้วก็รีบตามลงไปด้วยหน่อไม้เลยค่ะเนี่ยค่ะเพราะว่าถ้ากวนไข่ลงไปเรื่อยๆมันจะเละนะคะเคล็ดลับของพี่อุ๋ยค่ะ <laughs> ใส่ไข่ตามไปด้วยหน่อไม้แล้วก็ผัดผัดผัดแบบนี้แหละค่ะเนื้อไข่มันจะได้เยอะๆหน่อยใช่ไหมคะทุกคนจากนั้นก็ปรุงรสเลยจ้าปรุงรสอะไรก็ใส่ผงนัวนิดหน่อยค่ะใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ <laughs> ของพี่อุ๋ยขอใส่นิดหน่อยนะคะ <laughs> ติดมือค่ะแล้วก็ซีอิ๊วขาวลงไปนิดหน่อยนิดหน่อยแบบนี้แหละจ้ะแค่นี้เองแหละค่ะแล้วก็ผัดคนให้มันทั่วๆนะคะคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเลยจ้ะใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลลงไปได้เลยตามใจชอบตามรสชาติที่เราชอบเลยจ้าผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะก็ได้แล้วค่ะแต่ถ้าใครอยากกินแห้งๆก็ผัดต่อไปเรื่อยๆนะคะหรือเขาเรียกว่าคั่วค่ะคั่วมันแห้งๆนั่นแหละค่ะเขาถึงเรียกว่าคั่วหน่อไงล่ะคะแกงหน่อคั่วหน่อแกงหน่อไม่ใช่ค่ะกลับมาเหมือนเดิมค่ะทุกคนผัดหน่อไม้ใส่ไข่ของพี่อุ๋ยแค่นี้เสร็จแล้วง่ายไหมคะทุกคนตักใส่จานแล้วก็ตกแต่งด้วยพริกขี้หนูเม็ดเล็กๆแบบนี้แหละค่ะเผื่อใครชอบกินเผ็ดแล้วจะได้มีสีสันนะคะไปเร็วไปตักข้าวร้อนๆมากินคู่กับผัดหน่อไม้ใส่ไข่กันจ้ามาจ้ามาจ้า